ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ครับช่วงนี้เราก็อยู่กันที่วัดท่าอิฐนะครับนำหีบบริจาค มาให้กับแนนนะครับ เนื่องจากแนนร้องขอหีบบริจาคกับทางเรานะครับ ก็เลยนำหีบบริจาคมาให้กับแนน เนื่องจาก ยายของแนนได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ ทางช่องน้องโปรดพาเที่ยว ก็ต้องขอกราบแสดงความเสียใจกับแนนด้วยนะครับ ที่สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รัก ไปอย่างสงบนะครับ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า ทางวัดเชิงหวายนะครับ ที่มอบหีบบริจาค มาให้กับทางทีมงานช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสา เพื่อ ไป บรรจุร่างของคุณยายของแนนนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณพระคุณเจ้า วัดเชิงหวาย ด้วยนะครับ และทางช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็ต้องขอกราบแสดงความเสียใจกับ แนนด้วยนะครับ ที่สูญเสียคุณยายไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ